ลัคนาราศีกันย์ ลัคนาราศีกันย์ ถามว่าดาวสลับเรือนตรงนี้ส่งผลอะไรกับคุณไหมโคตรจะส่งผลเลย มากๆเลยชาวลัคนาราศีกันย์กับดาวสลับเรือนตรงนี้ส่งผลเด่นชัดมากในสองเรื่องหลักๆสามเรื่องหลักๆดังต่อไปนี้ หนึ่ง ส่งผลให้ มีโอกาสได้เงินมาแบบไม่คาดฝันนะชาวลัคนาราศีกันนะดาวสลับเรือนตรงนี้ มีโอกาส ได้เงินได้ทองมาแบบไม่คาดฝันชัดเจนมากนะครับมาแบบไม่คาดฝันเลยนะฮะอืมสอง ส่งผลให้ตัวคุณเองนั้นจะได้เปิดตัวเองไปเจอเจอกับสังคมใหม่ๆ ก็เข้ามาแบบที่เราเองนั้น คิดไม่ถึงด้วยมีความเป็นไปได้สูงมากที่จะเจอสิ่งเหล่านั้นนะฮะ อีกข้อหนึ่งอีกข้อหนึ่ง ชาวลัคนาราศีกันย์มีโอกาสได้เดินทางแบบไม่คาดฝันนะฮะชาวลัคนาราศีกันนะ